สวัสดีค่ะชื่อบิวตี้นะคะปิยามาศโพง,งามค่ะปัจจุบันนะคะเป็น Data Engineer ที่ b i t c u p ค่ะ Data Engineer ที่ b i t c u p นะคะหลักๆแล้วว่าค่ะเราจะเป็นทีมที่สร้างแพลตฟอร์มด้าน Data ให้คนในองค์กรน,นะคะสามารถเข้าถึง Data ได้ง่ายแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์เพื่อตอบโจทย์ทางดิเศษของแต่ละทีมค่ะนี่คือ1วันในตำแหน่ง Data Engineer ที่ b i ๊ก u p ตื่น8ปดโมงนะคะแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะทานกาแฟหนึ่งแก้วค่ะแล้วก็อ่านหนังสือที่เราสนใจอะคะ่ะในช่วงนั้นประมาณ5 1 0ถึง10นาหรืออย่างมากก็1บทจากนั้นเนี่ยเก้าโมงครึ่งอะคะ่ะก็คือออกจากคอนโดละคะ่ะพอมาถึงเนี่ยเราก็พบปะกับเพื่อนๆร่วมผีแล้วก็ทานเบรกฟ a s ์กันที่คอมมอนแอเรียค่ะสิบโมงครึ่งก็เริ่มงานแล้วเราก็ คุยกันนะคะเรื่องอมีเรื่อง NFT บ้างเรื่องเหรียญใหม่ๆที่เราสนใจนะคะ่ะแล้วก็มีแลกเปลี่ยนความรู้กันจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีมิ팅นะคะเป็นการเก็บ Data Requirement ของแต่ละทีมนะคะซึ่งวันนี้นะคะเรามีมิ팅กับทีม Marketing หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือการเก็บ Data Requirement ของทีม Marketing นะคะว่าทีม Marketing ตอนนี้ มีการใช้ข้อมูลส่วนใดบ้างนะคะแล้วก็มีหัวข้อไหนที่ต้องการเป็นพิเศษมีความถี่ในการเข้าถึงข้อมูลอย่างไรบ้างค่ะแล้วก็เราจะคุยกันถึงเรื่องของอเรากำลัง POC BI 2อยู่แล้วก็อยากทราบจำนวนของทีมมาร์เก็ตติ้งที่จะสามารถใช้ BI 2ได้นะคะ หลังจากที่เรามีติ้งกับทีมอื่นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำรีความในเนี้ยมาสรุปกันในทีมแล้วเราก็จะรวบรวม Data r e q u i r e m e n t เนี้ยค่ะกับทุกทีมในองค์กรน,นะคะมาหาตรงกลางว่าข้อมูลที่แต่ละทีมเนี่ยต้องการใช้คล้ายๆกันความถี่ในการที่จะเข้าถึงข้อมูลหรือว่าการที่จะนำไปสร้างรีพอร์เนี่ยคล้ายๆกันนะคะเราก็จะมีการ รวบรวมข้อมูลตรงนี้ไว้เป็นคอนเฟซ์ประจําทีมเดต้าค่ะตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีกิสกรรมของทีมเดต้าเนาะหัวหน้าเราเนี่ยก็คือเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่แบบว่าอยากจะให้ทํางานแบบรีแลกซ์ตอนบ่ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะในการกรรมของทีมเราหัวข้อในการคุยเรื่องสกรรมเนี่ยก็จะเป็นเมื่อวานทาําอะไร แล้วก็ติดบล็อกเครื่องไหนไหมและวันนี้จะทำอะไรทุก2อาทิตย์อะคะ่ะเราจะมีการทำสปินแพนดิ้งกันว่าในอีก2อาทิตย์ข้างหน้านี้ทีมเรามีโกเป็นอะไรหัวข้อหรือเรื่องที่เราจะทำมีอะไรบ้างค่ะเราก็จะมี PO ที่จะแตกเป็นการ์ดให้ว่าการ์ดในสปินเนี้ยทีมเราจะต้องทำอะไรบ้างจากนั้นนะคะทุกคนก็จะเลือกการ์ดที่ตัวเองจะทำนะคะ่ะ หลังจากสกรรมเสร็จตอนบ่ายสองเราก็มานั่งทำงานของจรงแหละก็จะเป็นการเขียนไพทอนสคริปแล้วก็รัน a i r ์โฟววันนี้เป็นวันปิดสปินทีม d a t a เนี่ยก็จะมีการทำสปินรีวิวว่าในสปินที่ผ่านมาแต่ละคนการที่ถือ,อมีการทำงานเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราทำสปินรีวิวแล้วก็เดโมการ POC การใช้ BI Tool ไปแล้ว แล้วก็ทีมเราเนี่ยก็จะมีการตกลงเลือกใช้ BI t ที่เราจะให้ทุกคนในองค์กรใช้ Data Engineer นะ่คือมีส่วนสำคัญในการที่จะ m a i n t a ให้ระบบเนี่ยไม่เกิดการล่มทำให้การเข้าถึง Data ไม่ไปรบกวนกับถังการเก็บข้อมูลเป็นดานแรกที่ช่วยให้ทีมอื่นๆทำงานได้ไง่ายขึ้น เรามององค์กรที่เราจะทำงานนะคะว่าตำแหน่งงานที่เราจะทำอะคะ่ะเรามีสกิลที่ตรงหรือไม่แล้วก็มองในส่วนของเรื่องเค้าเจออะคะ่ะที่ทําให้เรื่องบิดครับก็คือมองจากเค้าเจอกันทำงานเพื่อนๆส่วนมากก็คือรุ่นเดียวกับเราอะคะ่ะเราสามารถทํางานได้แบบเหมือนเราทํางานกลุ่มกับเพื่อนทีมหัตถ์รู้สึกเหมือนแบบเป็นกันเอง แล้วก็สามารถออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นได้แบบอย่างเต็มที่บิกคับก็คือเปิดโอกาสนะคะให้แบบว่าทุกคนได้แบบโตในองค์กรและนี่คือ1วันในตำแหน่ง Data Engineer ที่บิกครับ